จะทำได้หรือไม่ในนามเจ้าแม่ลำพูนหรือว่าเทพนรสิงห์จะนี่โอ้โหเอาเลยเริ่มของโป๊กโป๊กแรงเรือขึ้นไปนรสิงห์ลำพูน
นรสิงห์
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 รวด
เข้า
เจ็ด
ชัย เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศครับ เทพนรสิงห์จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สลับผลงานนะครับจากวัดท่าสะแบงร้อยเอ็ดนะครับก็แชมป์หลายสมัยต่อเรือโดยช่างปี้ นะครับสุพรรณบุรี
อนุญาตเรือโอ้
มาแล้วครับท่านเจ้าประคุณทูลหัวมาดูที่ว่าในนามของเทพนรสิงห์สิงห์ร้ายท่าสะแบงทุกเขารวมเมืองร้อยเกินเมืองเกินร้อยเจอกับเจ้าแม่ลำพูนลำพูนจากราศีสีสไลสีสะเกตซึ่งคราวที่แล้วนั้นเทพนรสิงห์พระท่าปาชัยไปแค่ครึ่ง หนวดแมลงสาบเท่านั้นเที่ยวนี้เจ้าแม่ลำพูนว่ายังไงเทพนรสิงห์บอกว่าได้อยู่ร่องสีแดงฉันจะแซงไงได้ว่าแล้วก็สับสับสับเปิดใบไผ่น้ำนี้กระจายแล้วเว้ย
ของเทพนรสิงห์จากบ้านท่าสะแบงอำเภอตุ้งเขาเรือจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้พบกับใครไม่เจอมาเจอกับเรือเจ้าแม่ลำพูนบอกว่าใช้ตัวเรือพรพระกิษณะพรพระกิษณะบอกว่าหนักเรืออำเภอนาเยียวันนี้วันนี้ไม่รู้ว่าเทพนรสิงห์กินอะไรมาบอกว่าแรงดีเหลือเกินในนามของตัวเรือสาวน้อยจากที่มาพรลำเขาว่าแล้วจะตีแรงแซงหนีตีแรงแซงจี้จี้จี้ขึ้นมาและจ้า
เอาละเว้ยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายมาดูที่ว่าจะทำได้หรือไม่ในนามเจ้าแม่ลำพูนหรือว่าเทพนรสิงห์จะนี่โอ้โหเอาเลยเริ่มของโป๊กโป๊กแรงเรือขึ้นไปนรสิงห์ลำพูน
นรสิงห์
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 รวด
เข้า
เจ็ด
ชัย
สุดยอดครับสุดยอด และแล้ว เจ้าแม่ลำพูนก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้จะมีเที่ยวสามไม่ได้ว่าอย่างนั้น ครับผลการแข่งขันครับ เรือที่ชนะในเที่ยวในคู่ที่เจ็ดครับ ได้แก่เรือเจ้าแม่ลำพูนร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ลำพูนร่องน้ำน้ำเงินทำเวลาได้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองสอง วินาทีครับ
ครับก็เป็นนั้นว่าเจ้าแม่ลำพูนครับอ่าลอยนะครับเข้าไปชิงนะครับ อ่ารอชิงนะครับที่หนึ่งนะครับ ประเภทถ้วยขอนะครับอ่าเจ้าแม่ลำพูนนะครับ ส่วนเทพนรสิงห์ครับก็คงจะรอดู นะครับระหว่างขุนกลังกับ บ่าวภูไทยเหนือครับที่กำลังจะมาครับ
ครับ
จะเข้าชิงกับใครครับก็คงจะรอคำตอบจากขุนกลังกุดประขาวนาวากับบ่าวภูไทยเหนือครับก็จะเป็นนะครับคู่สุดท้ายในรอบรองชนะเลิศนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคู่รีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งอันสามนะครับ
ถ้าเกิด
อ่าเรือเชิญเรือนะครับ
เจ้าแม่ลำพูนครับมารับเสื้อครับเจ้าแม่ลำพูน
อ่าเจ้าแม่ลำพูนมารับเสื้อ ทั้งสองลำนะครับ
ทั้งสองลำครับทั้งเจ้าแม่ลำพูนและเทพนรสิงห์ครับ
มารับเสื้อใหม่เสื้อสามารถจากไทยพีบีเอส
รับเสื้อครับมารับเสื้อ ครับ
อ่า
มาเด้อ
อืม
มาเอาเด้อครับเด้อคันว่าเอาผมสิไปแจกชาวบ้านนะหมดเด้ <laughs> ผู้ชมผู้ชมเนาะ
ต้องเป็นเสื้อสามารถเท่านั้นอ่า
ผมที่ไปแลกเขาเหนียวเขาวงเลยเพิ่นกำลังสิเกี่ยวอยู่เนี่ยเขาไม่เนี่ยแซ่บแซ่บอ่อนอ่อน
เออ เออ เออแม่ อ่า บ่ต้องห่วงอาจารย์ทองพูนเมื่อวานนี้ก็ไปไทยทำสกูปเรียบร้อย
ครับ ครับ
งานทงหน้ากับสมประทานนี่แหละ
โอ้
อันอันผัวดอกเห็ดเมียดอกเห็ด
ครับ โอ้
ผัวเนี่ยเอ่อผู้เห็ดหน้าเมียเมียเว่าอยู่นี่แหละเมียนั่นเมียเนี่ยเว่าอยู่นี่ละนี่
ครับ
ผัวเป็นผู้ให้กิน
ครับก็ทั้งสองลำเลยครับนะครับทั้งเจ้าแม่ลำพูนและเทพนรสิงห์ครับเข้ามารับเสื้อเลยครับขอบพระคุณครับ
<laughs> ขึ้นเอา ครับ ครับ